สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้า สี่สิบห้า แรงครับผม จดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับผม สภาพพร้อมใช้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผม คันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยทั้งคันครับผม เครื่องเกียร์ดีครับ รถสตาร์ทติดง่าย เครื่องบ่เคกบ่ไอบ่เผาหัวครับ ยางหลังก็ถือว่างามอยู่ครับ ยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับผม อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผันหลังครับผม ผันหลังเป็นผานหกครับ เป็นผานตาสร้างครับผม เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ ไฮดรอลิกหน้าหลังปกติครับผม สภาพพร้อมใส่เครื่องเกียร์ดีครับผม เอกสารครบปีห้าหนึ่ง สี่สิบห้าแรงนี่จะเป็น อ่า เครื่องสี่สูบนะครับผม เครื่องสี่สูบ ระบบเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังสี่เกียร์เป็นระบบโฟร์วิวครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อได้สองล้อได้ครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่แวะมาเบิ่งมาชมได้ครับร้านอยู่บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม มาบ่ถือมาบ่ถึงอย่างใดโทรมาเด้อครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ